วันนี้เราจะพาไปดูรถยนต์ที่เรียกได้ว่าเป็นการผสมผสานระหว่างความน่ารัก ความทันสมัยและความอเนกประสงค์อย่างลงตัวกับ Suzuki Xbee 2025 รถครอสโอเวอร์คันเล็กจาก Suzuki ที่ออกแบบมาให้เหมาะกับชีวิตเมือง แต่ก็พร้อมจะออกเดินทางไปที่ไหนก็ได้ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกของ Suzuki Xbee 2025 ตัวรถยังคงเอกลักษณ์ความโดดเด่นในแบบสไตล์เรโทรโมเดิร์นที่ผสมผสานความโค้งมนแบบคลาสสิกเข้ากับความทันสมัยของเส้นสายตัวถัง ไฟหน้าแบบเลดทรงกลมขนาดใหญ่ที่ดูน่ารักแต่ทรงพลัง ประกบด้วยไฟ DRL ที่เน้นความล้ำยุคกระจังหน้าทรงเหลี่ยมตกแต่งด้วยโครเมียมให้ความรู้สึกแข็งแรง กันชนหน้าถูกออกแบบใหม่ให้ดูกระทัดรัดแต่เพิ่มรายละเอียดให้ดูมีมิติและเหมาะกับการลุยทุกสภาพถนน ด้านข้างของตัวรถมาพร้อมกับหลังคาลอยที่ตัดสีแตกต่างจากตัวถัง เพิ่มความสนุกในการเลือกสีสันตามสไตล์ผู้ใช้ เส้นสายรอบตัวรถดูเรียบง่ายแต่มีดีเทลเฉพาะจุดที่ทำให้ Xbee มีคาแรคเตอร์ชัดเจนล้ออัลลอยขนาด 15 นิ้วลายใหม่ดูลงตัวกับตัวถังขนาดกระทัดรัด และความสูงใต้ท้องรถที่มากกว่ารถทั่วไปในระดับเดียวกัน ก็ช่วยให้ Xbee พร้อมสำหรับการเดินทางทั้งในเมืองและนอกเมือง เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร สิ่งแรกที่รู้สึกได้คือบรรยากาศที่ให้ความรู้สึกอบอุ่นและน่าใช้งาน การออกแบบภายในยังคงเน้นความโค้งมนเป็นมิตรแอร์ละเล่นกับสีสันให้ดูสดใส ในรุ่นปี 2025 นี้ Suzuki ได้อัปเกรดวัสดุตกแต่งให้ดูพรีเมียมมากขึ้น เบาะผ้าแบบใหม่ให้สัมผัสที่สบายแอร์ละลายผ้าสวยงามน่าใช้งาน คอนโซลหน้าถูกออกแบบให้ใช้งานง่าย หน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ติดตั้งมาให้ในทุกเกรดพร้อมช่องชาร์จ USB และ Type C ให้ครบฟังก์ชันควบคุมต่างๆ เช่นปุ่มแอร์หรือวิทยุถูกจัดวางในตำแหน่งที่ใช้งานได้สะดวก เหมาะกับการขับขี่ในเมือง พื้นที่ผู้โดยสารด้านหลังแม้ว่ารถจะมีขนาดเล็ก แต่ก็จัดสรรพื้นที่ได้ดีพอสมควร สามารถนั่งได้ 2-3 คนอย่างสบายเบาะหลังสามารถพับแยกได้แบบ 60 ต่อ 40 เพื่อเพิ่มพื้นที่บรรทุกสัมภาระ ส่วนพื้นที่ท้ายรถก็ถือว่าใช้งานได้จริง เหมาะสำหรับการเดินทางในชีวิตประจำวันหรือการออกทริปสั้นๆ ด้านสมรรถนะ Suzuki Xbee 2025 ยังคงใช้เครื่องยนต์เบนซิน 1.0 ลิตรเทอร์โบชาร์จร่วมกับระบบ Mild Hybrid SHVS ที่ช่วยประหยัดน้ำมันและลดการปล่อยมลพิษ เครื่องยนต์ให้กำลังสูงสุดประมาณ 99 แรงม้า แรงบิด 150 นิวตันเมตร ซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานในเมืองและการเดินทางระยะไกล ระบบเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ CVT ที่ให้ความนุ่มนวลและประหยัดน้ำมัน ช่วงล่างถูกปรับจูนใหม่ให้รับกับน้ำหนักรถและการใช้งานในเมืองมากยิ่งขึ้น ขับขี่แล้วรู้สึกนิ่งและมั่นใจในความเร็วระดับกลาง มีระบบขับเคลื่อนให้เลือกทั้งแบบขับเคลื่อนล้อหน้า FF และขับเคลื่อน 4 ล้อ 4WD สำหรับผู้ที่ต้องการความสามารถในการลุยมากยิ่งขึ้น ระบบความปลอดภัยใน Xbee รุ่นใหม่นี้ก็ไม่น้อยหน้ามาพร้อมกับระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ Dual Camera Brake Support ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันและกล้องรอบคันในรุ่นสูงสุดช่วยให้การขับขี่ในเมืองและการจอดรถทำได้ง่ายและปลอดภัยมากขึ้น สำหรับราคาของ Suzuki Xbee 2025 ในตลาดญี่ปุ่นเริ่มต้นที่ประมาณ 1.8 ล้านเยน หรือราวๆ 450,000 บาทไทย และอาจขยับขึ้นไปถึงราว 2.3 ล้านเยนในรุ่นท็อป ซึ่งหากนำเข้ามาในไทยราคาน่าจะอยู่ในช่วงประมาณ 650,000 ถึง 750,000 บาท ขึ้นอยู่กับภาษีนำเข้าและการจัดจำหน่ายในอนาคต โดยรวมแล้ว Suzuki Xbee 2025 เป็นรถที่ตอบโจทย์สำหรับคนเมืองยุคใหม่ที่ต้องการรถเล็กที่มีความน่ารัก ใช้งานได้หลากหลาย ประหยัดน้ำมันและมีฟังก์ชันที่ครบครันในงบประมาณที่จับต้องได้ ใครที่กำลังมองหารถคันแรก หรืออยากได้รถคันที่ 2สำหรับใช้งานในเมือง Xbee ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากคันหนึ่งในปี 2025 นี้